อ้าวนี่ส้มตำเยอะมากทุกคนกินไงให้หมด แล้วก็ทีเด็ดของเรานะคะที่ขาดไม่ได้เลยนะคะก็คือนี่หมูแดดเดียวแล้วก็เนื้อแดดเดียวนะคะ zoom in zoom out บางซีไม่ <laughs> บางทีมันแบบว่ามันมองไม่เห็นทอดนานนิดนึง นี่ น้องเนื้อแล้วก็น้องหมูนะคะ อุ้ยอุ้ยเฮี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 ย เหี่ยก็คือมันจะหกนะคะ <laughs> มันก็มายั่วให้มันเข้าเครื่องนะคะ ไม่เหมือนใส่เส้นเยอะไปเลย ถ้าเกิดไลฟ์อยู่แล้วตำตำส้มตำไปแล้วส้มตำมันมันหกอ่ะอายเลยนะ <laughs> โอ้ย แลดูวุ่นวายเนาะ <laughs> รอแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวจะ ไปตักข้าวก่อนเดี๋ยวจะมาอ่านเนี่ย โอ้ย ลุงนี้ใส่แว่นดีกว่า เดี๋ยวหรือว่าเราต้องกระเถิบ มาใกล้ๆกว่านี้มองไม่เห็นเมน หนูอยากให้ทุกคนเห็นส้มตำด้วยอ่ะ อันนี้เอ้ยนี่นะคะเป็นข้าวเหนียวนะ ใช้หม้อหุงข้าวนึ่งเลิศปะ ที่นี่กี่โมงแล้วอ่ะ ยี่ยี่สิบลบสี่เหลือเท่าไหร่คะสิบหกเหรอ สี่โมงเย็น นี่ข้าวเหนียว แนะนำเมนูก่อนนี่ข้าวเหนียวแล้วก็ ศูนย์ แล้วก็อ้าวนี่ส้มตำเยอะมากทุกคนกินไงให้หมด แล้วก็ทีเด็ดของเรานะคะที่ขาดไม่ได้เลยนะคะก็คือนี่หมูแดดเดียวแล้วก็เนื้อแดดเดียวนะคะ zoom in zoom out บางซีไม่ <laughs> บางทีมันแบบว่ามันมองไม่เห็นทอดนานนิดนึง นี่ น้องเนื้อแล้วก็น้องหมูนะคะ อ้าวนี่ส้มตำเยอะมากทุกคนกินไงให้หมด